สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Lee Design จะมาชวนเพื่อนๆ พับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกชบาคาร์เนชั่น สวยๆ น่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งกันนะคะด้วยริบบิ้นตาระฆังนะ นี่นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆกันเลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์สอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว สามสิบห้า เซนติเมตร รวบมารวมกัน พับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน สิบ เซนติเมตร จะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้ว ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะ ลีก็จะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้งสี่เส้น เส้นที่หนึ่งสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่กดตรงรอยพับสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง เปิดออกดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้งสี่ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญกันอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้งสี่ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับอริบินพับไปด้านหลัง โค้งกลับมาด้านหน้าแบบนี้นะ เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นม้วนไปด้านหลังกลับมาด้านหน้าให้เป็นกรวยอีกครั้งหนึ่ง ขยับมาตรงปลาย เสียบลงไปตรงฐาน ค่อยๆดึงค่ะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีก็จะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม แล้วก็เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมาสี่เส้นแบบนี้ เสร็จแล้วรวบมารวมกันจับหมุนนะ แล้วลีก็จะให้นับตรงฐานของเส้นที่สี่นะคะ นี่นะ เดี๋ยวลีจะจับให้มองเห็นชัดๆนะคะ นี่นะคะ เราก็จะนับมาสี่ช่องนะ หนึ่ง สอง สาม และก็สี่นี่นะคะ จับริบบิ้นหมุนมาพร้อมกันเลย นี่นะ ก็จะชนหนึ่งรอบพอดี เสร็จแล้วจับริบบิ้นเส้นด้านในออกมาก่อน จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย เสียบลงไปตรงฐานช่องที่สี่นะ ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ค่อยๆดึงค่ะ จะได้แบบนี้นะต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทุกกลีบทุกเส้นเลยนะ ให้เข้าที่สวยงามอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะ ของลีจะตัดให้รับกับกลีบด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วแต่ชอบกันเลยนะว่าจะตัดแบบไหนนะคะ ลีก็จะตัดให้ได้แบบนี้นะ ทั้งสี่ด้านเลยค่ะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ สวยงามน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งกันเลยนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกชบาคาร์เนชั่น สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ